ผมนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้ผมโหลดไปได้เลยนะครับผมโอเคเข้าที่แอปนี้ครับผมนะครับโอเค โค้ดก็อยู่ตรงนั้นเลยครับผมนะครับใต้ล่างคลิปหมดเลยนะครับก็ไปได้เลยผมโอเคนี้ รอครับผมคอยดูนะครับผมนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วผมนะครับ ไม่ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยไม่เชื่อมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่สาย โอ ที จี เลยเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะโอเคทีนี้ครับผมพอสักพักนึงมันติดนะครับอ่ะเห็นไหมครับผมเล่นได้ตามปกติครับผมนะครับโอเคนะครับผมขั้นตอน นี้
Lon B X.
Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems.
เอาละครับผมนะครับขั้นตอนนี้ผมอาจจะต้องใช้สองเครื่องในการล่อ activate ปลดล็อกเครื่องหนึ่งก่อนนะครับผมนะครับอ่าส่วนอีกเครื่องนึงเป็น Android สิบ นะครับผมนะคืออีกเครื่องนึงเป็น Android สิบเอ็ด นะครับซึ่งเครื่องที่ผมจะเล่นหรือการที่จะปลดล็อกเนี่ยจะเป็น Android สิบเอ็ด เท่านั้นครับผมนะครับซึ่ง Android สิบ อ่ะถึงจะทำได้แต่มันก็ไม่สามารถ activate ได้นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่างงนะโอเคครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับผมนะครับโอเคไปกันเลยครับผม เมื่อทุกคนเปิด Android สิบ ขึ้นมานะครับผมนะครับให้ทำการนะครับเปิด Hotspot เครื่องหนึ่งนะครับผมนะครับเปิดเครื่อง Android สิบ นั่นแหละครับผมนะครับเปิด Hotspot ขึ้นมาส่วน Android สิบเอ็ด ก็เปิด Wi-Fi นะครับเชื่อมต่อด้วยกันนะครับผมโอเค แล้วก็ที่ Android สิบ นะครับจิ้มมาตรงนี้นะครับตรงที่รูปวงสีแดงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็ที่รูปบาร์โค้ดนะครับอ่าเปิดขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นครับผมนะครับให้เปิดค้างไว้อย่างนี้เลยครับผมโอเคทีนี้ก็เข้าไปที่การตั้งค่าของ vivo Android สิบเอ็ด นะครับโอเคแล้วเข้าไปที่โหมดพัฒนาครับผมนะครับโอเคตรงนี้ หาคำว่าโหมดผู้พัฒนานะครับผมนะครับโอเคหลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์นะครับผมนะครับเปิดโหมดผู้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็อนุญาตนะครับโอเคหลังจากนั้นก็ท่านผู้ชมครับผมนะครับ โอเคครับผมต่อไปก็เลื่อนหานะครับคำนี้นะครับผมนะครับเปิดการโอนถ่ายผ่าน ยู เอส บี นะครับผมนะครับอนุญาตนะครับโอเคหลังจากนั้นก็จะมีแบบนี้ครับผมนะครับสำหรับ Android สิบเอ็ด เท่านั้นครับผมถึงจะมีปุ่มนี้นะโอเคเปิดขึ้นมาครับผมนะครับเริ่มนะครับผมโอเคอนุญาตเนาะเปิดขึ้นมาแล้วก็คลิกเข้าไปครับผมนะครับแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งนะจ๊ะโอเคครับผมนะครับเปิดสวิตช์นะครับผมนะครับโอเคครับผมเปิดเลยครับผมนะครับ โอเค ย้ำนะครับผมนะครับถ้าเป็น Android ต่ำกว่า สิบเอ็ด มันจะไม่สามารถเปิดได้ผมติ๊กถูกแล้วก็กดอนุญาตไปครับผมโอเคนะครับผมก็ Android สิบเอ็ด มันจะมีระบบนี้นะผมนะครับเนี่ยครับผมต้องสแกนบาร์โค้ดนะครับมันจะต้องจิ้มมาที่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ครับที่ว่ามีตัวสแกนเนาะโอเคครับผมนะครับจิ้มเข้าไปที่ Android สิบเอ็ด เลยครับผมนะครับสแกนเข้าไปเลยนะครับผมโอเคคลิกเข้าไปเลยเนาะโอเคครับผมนะครับจะได้สแกนลองดูนะว่ามันจะติดไหมนะครับวิธีนี้ผมย้ำนะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมถ้าใครที่มีแบบนี้เนาะโอเคครับผมลองไปทำตามดูเนาะโอเคครับ วิธีนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการปลดล็อกตัวเครื่องนั่นแหละครับท่านผู้ชมพอเราทำเสร็จถ้าเราทำอะไรเรียบร้อยรับรองว่าเราจะ activate ผ่านมือถือเดียวได้ตลอดนะครับผมโอเคนะครับ โอเคครับทำตามผมได้เลยนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปครับ เอ๊บนะครับมันจะมีตัวสแกนแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็สแกนไปเลยครับผมนะครับอ่า โอเคผมทีนี้มันก็ติดเรียบร้อยนะครับผมนะถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับปิดนะครับปิดจาก หน้าต่างจากตรงนั้นมานะครับผมโอเค นะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าตัวแอปนะครับผมนะครับปึ๊บนะจ๊ะแอปตัวนี้ครับผมนะครับโอเค หลังจากนั้นครับผมนะครับให้สังเกตที่ตรงนี้นะครับผมนะครับอ่ามันยังไม่ได้ขึ้นอะไรมานะครับผมท่านผู้ชมนะโอเคเมื่อท่านผู้ชมทำตามที่ผมบอกมาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนะครับอ่าให้สังเกตตรงนี้ครับผมนะครับหมายเลขรุ่นมันยังไม่ขึ้นเนาะโอเคครับผมนะครับเราก็สังเกตไปที่ Android สิบนะครับผมนะครับอ่าที่ผมวงเอาไว้นะผมนะครับต้องจิ้มเข้าไปนะครับผมนะโอเคครับผมนะครับเราต้องจิ้มตรงนี้นะถ้ามันยังไม่ติดทาง Android สิบเอ็ด นะครับผมครับถ้ามันยังนิ่งๆแบบนี้มันยังไม่มีหมายเลขพอร์ตอะไรขึ้นมานะครับผมโอเคครับผมนะครับ โอเคครับพอคลิกเข้าไปนะครับผมนะครับมันจะเป็นตัวเลขคำว่าห้า สามตัวสี่ หนึ่งตัวนะครับย้ำต้องเป็นตัวเลขนี้เท่านั้นครับผมนะครับไม่เช่นนั้นมันจะไม่ติดนะครับผมนะถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วแสดงว่า เราทำตามเสร็จเรียบร้อยหรือพูดง่ายคือมันเสร็จเรียบร้อยนั่นเองครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ครับผม แล้วต่อมานะครับผมนะครับพอมันติดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับท่านผู้ชมโอเคครับผมนะครับทีนี้ผมจะลอง activate นะครับผ่านมือถือเดียวนี่แหละตอนนี้ผมถอด ผมไม่มีสาย โอ ที จี ด้วยซ้ำไปแล้วผมก็ปิด Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะแล้วก็การ activate ก็คือประมาณแอปประมาณนี้นะครับผมนะครับผมก็ยังไม่ได้ activate นะครับตอนนี้เนาะโอเคทีนี้ผมจะเอามือถืออันเดียวนี่แหละนะครับ activate ลองดูนะพอมันเป็นหมายเลขนี้คลิกเข้ามานะครับผมนะครับอ่ะวางโค้ดนะครับผมนะครับอ่านะครับผมเนี่ยดูนะครับรอสักหนึ่ง สอง สามวินะครับผมนะครับรอดูนะโอเคครับผมนะครับทีนี้ผมก็จะย้อนกลับไปที่แอป Panda Mouse ตัวเมื่อกี้นะครับผมนะครับลองดูนะโอเคครับผม หนึ่ง สอง สามโอเคครับผมนี่ครับผมนะครับอ่าติดเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับผมนะครับโอเคนะครับวิธีนี้ทำได้จริงครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉพาะ Android สิบเอ็ด เท่านั้นนะผมนะครับถ้าเป็น Android ต่ำกว่า สิบเอ็ด ผมไม่แนะนำนะครับถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ ง่ายๆนะครับผมคือ Android คุณไม่ถึง สิบเอ็ด นั่นเองครับผมนะครับโอเคถ้าใครที่มี Android สิบเอ็ด แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะครับผมเป็น Android สิบ ก็ได้ครับผมนะครับเรามาทำตามวิธีผมดูนะครับมันจะทำได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมเราจะ activate ได้ตลอดนะครับนอกจากว่ามันจะไม่หลุดนะครับ วิธีนี้แล้วก็หนึ่งคือถ้าเราไป activate เสร็จใช่ไหมใช่ไหมครับคุณผู้ชมนะโอเคเราจะปิดโหมดพัฒนาก็ได้สำหรับเครื่อง Oppo นะไม่ใช่เครื่องสำหรับเครื่อง vivo นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นผมไม่รู้นะถ้าปิดโหมดพัฒนาแล้วมันหลุดนะครับอ่าไอตัวหมายเลขรุ่นห้าห้าเนี่ย นะครับวิธีนี้ทำยังไงให้มันเลิก activate ก็คือหนึ่งคือเราต้องแบบ มันจะหลุดก็คือต่อเมื่อเรา ปิดเปิดเครื่องใหม่นั่นแหละมันจะหลุดเองครับคุณผู้ชมเราก็ต้อง activate ใหม่ถ้าเราไม่ปิดเปิดเครื่องใหม่ ยังไงซะมันก็จะไม่หลุดนะครับไอ้ไอ้หมายเลขรุ่นตรงนี้หรือการ activate แบบนี้นะครับผมนะครับโอเคก็ลองไปทำตามดูนะครับผมนะครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับโอเคให้กับ Lon BX ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับแอปที่ผมให้ท่านผู้ชมมาโหลดกันนะผมนะครับคือแอปที่ผม activate ตัวเนี้ยมันอยู่ใน Play Store ก็จริงแต่มันไม่ใช่ตัวนั้นนะโอเคครับถ้าใครอยากจะได้แอปตัวนี้ต้องโหลดใต้ลิงก์คลิปผมเท่านั้นผมแถมให้กับ แอป Mouse Panda ผมฟรีนะครับตัวนี้ด้วยนะครับชื่อว่าผมดัดแปลง skin ช่องผมไว้นะโอเคผมแถมทั้งแอปผมแถมทั้งแอป Activate ตัวนี้ครับผมนะครับย้ำนะครับใต้ลิงก์คลิปผมเท่านั้นนะผมทั้งโค้ดทั้ง แอป Activate ตัวนี้นะผมที่ว่าผมให้ดูตัวนี้นะครับผมนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะไม่ใช่ตัวเก่าที่เราเคย Activate มา ก่อนก่อนหน้านั้นนะโอเคครับผมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านละกันนะครับสำหรับใครที่เล่นแอป Panda Mouse ทุกท่านเนาะโอเคครับผมนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะผมเข้าใจดีว่าทุกคนเอาแอป Panda Mouse ตัวนี้ไปเล่นเกี่ยวกับ Free Fire แล้วไม่ต้องห่วงว่าเมื่อเรา Activate เสร็จแล้วจะหาห้องยากไหมมันไม่ยากครับผมแล้วก็มันไม่โดนแบนด้วยครับผมนะครับสำหรับแอป Panda Mouse พวกนี้นะครับผมนะครับ นั่นแหละครับข้อดีของมันนะครับผมถ้าแต่ว่าข้อเสียคือเราต้อง Activate ตลอดนี่แหละ ส่วนใครที่ได้วิธีผมไปเนี่ยผมรับรองว่าต้อง Activate ได้ตลอดอย่างแน่นอนครับผมครับเฉพาะ Android สิบเอ็ด เท่านั้นครับผมนะครับ Android ต่ำกว่า สิบเอ็ดเนี่ยไม่สามารถ Activate ได้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับผมโอเคแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะครับเพื่อไม่คลิปยาวต่อไปนะครับถ้าชอบยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะได้หาประโยชน์ดีๆหรือความรู้ดีๆมานี้มาแจกจ่ายกันทุกคนด้วยนะครับผมนะครับโอเคบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับผม Lon BX ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม